สวัสดีค่ะ พบกับหญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงจะมานำเสนอผ้าสวยๆคุณลูกค้า เป็นผ้าฝ้าย ลูกค้าดู ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ หญิงอยากจะบอกว่าความพิเศษของเขาอยู่ตรงที่ เป็นผ้าทอมือค่ะคุณลูกค้า ผ้าฝ้ายเนื้อดีหมักโคลนธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือพิเศษยังไง มันพิเศษตรงที่ว่า 1 ชิ้นมีเพียง 1 ลายเนี่ยค่ะ อย่างลายเนี้ยเขาจะไม่ซ้ำกันเลยคุณลูกค้า คุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าเอาไปใส่ จะมีเพียงหนึ่งเดียวของคุณลูกค้าใส่เนี่ยค่ะ 1 ชิ้นต่อ 1 ลาย เพราะว่าแต่ละลายแต่ละลายที่กลุ่มแม่บ้านเขาทอกันนะคะ คุณลูกค้าทอมือนะคะ ย้ำนะคะว่าทอมือทุกผืนทั้งผืนนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะลายไม่ซ้ำกัน นี่ค่ะ คุณลูกค้าดูลายชัดๆนี่นะคะ แล้วทีนี้เราต่อหัวมาให้เรียบร้อย คุณลูกค้าเห็นช่วงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ เราต่อหัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ช่วงต่อหัวก็คือเป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูลายนี้อีกลายหนึ่งที่หญิงใส่ ก็เป็นลายตีนจกนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นข้างล่าง แล้วก็มีอีกลายหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด 5 ลายคุณลูกค้าขา นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ จะเอาไปตัดเป็นชุดได้นะคะ นี่คุณลูกค้าเอาตัดเป็นชุดได้ หรือคุณลูกค้าจะเป็นผ้าถุงนุ่งเลย นี่ค่ะสวยๆ ผ้าถุงนุ่งเลยได้นะคะ ตัดได้ชุดหนึ่งเลยค่ะ หญิงจะให้ดูความกว้างนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ค่ะ ผ้าสีไม่ตกนะคะ รับประกันนะคะ ผ้าทิ้งตัวมาก นี่ค่ะ ผ้าทิ้งตัวมากไม่ยับ นี่ค่ะ คุณลูกค้าดู นี่ก็สวยอีกลายหนึ่งนะคะ จะให้ดูเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ยังไงก็โทรมาสั่งกับหญิงนะคะ ที่เบอร์ 093-198-8013 อีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 ในราคาที่ผืนละ 890 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 890 บาทนี่คือรวมส่งเรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการให้เก็บเงินปลายทางได้นะคะ เก็บเงินปลายทางเพิ่มแค่ 50 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกลายหนึ่งจะให้ดู หญิงจะบอกว่าลายสวยมาก ใส่มาแล้วสวยอ่อนช้อยนี่ค่ะ พิมพ์ลายชัดๆ งานฝีมือทุกอย่างงานประณีตคุณลูกค้าค่ะ ผ้าทิ้งตัวนะคะ หญิงย้ำว่าผ้าทิ้งตัว จะทำให้คุณลูกค้าใส่ออกมาแล้วหุ่นสวย ไม่ว่าจะคนหุ่นเล็กหุ่นใหญ่สาวอวบสาวอ้วนใส่ได้คุณลูกค้า แล้วเอาไปตัดเป็นชุดนี่ค่ะ นี่นะคะ ยังไงคุณลูกค้าท่านใดชอบสีไหนลายไหน แคปหน้าจอส่งมาให้หญิง หรือว่าโทรมาคุยกับหญิงก่อนได้นะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ